นะน้องแบทส่งให้น้องพินนะครับน้องแบทยังไงดียังไงดีคุณพ่อคุณแม่มาเชียร์ด้วยนะฮะ ลูกนี้ครับยิงมาสักติด ติดนิดเดียวนะฮะ โอ้โห
มีมีขัดเท้าเล็กน้อยครับ
ถอยเท้าเลยนะโชว์เลยนะลูกนี้ มีการถามเลยฮะคู่ขาเขาเจ็บเหรอนะฮะชักโครกกับขี้นะครับ มาแล้วครับหมายเลขหกส่งให้หมายเลขห้าหมายเลขห้า
ขึ้นไปเลยครับลูกนี้ลงไปครับ
รู้สึกว่าเลือดออกปากครับ
กัดปากตัวเองนะ
กัดปากตัวเองเมื่อกี้ ขาวเลย
ไม่ค่อยจะดีแล้วครับอย่างนี้ปากตัวเอง
มัวแต่ลุ้นนะ โอ้ย ลูกนี้ยิงแสกหน้า
จริงๆครับ
เอาฮอตมากนะคนนี้ครับตอนนี้สี่ ใจเย็นอีกครับ
แพนครับแพนแพน
มามาแซวนิดเดียวแล้ว เล่นแล้วนะครับ ห้าวินาทีนะฮะไม่ทำบล็อกกันนะครับ
นี่ครับ รองเท้าสวยอย่างเดียวครับ มัวแต่จ้องรองเท้าตัวเอง
นะเดี๋ยวจะขอเวลานอกโดยคอนไซนะฮะ ห้ามห้ามแซวครับ
ห้ามแซวห้ามแซว
นะแซวไม่ได้นะฮะ คุณแม่มานะครับห้ามแซว นะฮะ ลูกนี้มา
ร้องครับร้องก่อนเลย
ไปครับ นะฮะเดี๋ยวจะขอเวลานอกด้วยนะเวลานอกกับคอนไซนะครับ
ร้องครับ
แล้วเก่ง
โอ้โห น้องแบทนะครับนะฮะชื่อเต็มๆนะฮะเขานะฮะสมเรามองหน้ามียิ้มยิ้มนะฮะ โอ้แล้วเหมือนอยู่ในสนามเหมือนเป็นเพื่อนกันนะฮะแต่อยู่ข้างนอกตบกันนะครับคู่นี้เขาไม่ค่อยถูกกันนะฮะ วันหนึ่งครับกรรมการนับบอลสอง น้องแบตเตอรี่ สามเค แล้วลูกนี้ว่าเข้าขาจริงๆครับโอ้โหเข้าขา กันมณีศรีเมืองตราดนะฮะ มาแล้วครับลูกนี้หมายเลขเจ็ดจะทำยังไงดีหมายเลขโอ้โห หมายเลขห้ากับหมายเลขสิบเอ็ดนี่ สายใกล้เคียงนะฮะ อีกคนนึงได้สูงๆคนได้น้ำหนักนะฮะ ถ้าเทียบแล้วน้ำหนักเท่ากันนะคู่นี้นะฮะ ตรงนี้ครับหมายเลขเจ็ดได้บอลตรงนี้ยิงไม่ลงโอ้โห ลงแบบงงๆนะลูกนี้นะฮะ นะเป็นการปะทะคารมกันนะฮะ
โอ้ด่วนฮะด่วนไปครับลูกนี้
นิ่มๆ
รีบรีบครับรีบ
ของเราดิ ของเราสิ
นะฮะก็
ของเรา
น้องแบบนี้ฮะเป็นลูกเจ้าของนะฮะร้าน เอส แอนด์ พี นะครับอร่อยมากนะครับร้านนี้นะฮะลูกอร่อย ลูกอร่อยมากนะ
ยังไงครับลูกอร่อย
แม่ไม่ลงนี่โดนปัดออกหรือเปล่าครับลูกนี้นะดูดูที่กรรมการครับจะให้ใครนะกรรมการผู้ชี้ขาดในสนาม
มาปรึกษากันครับโอเค
นะ กรรมการนะให้แพทย์สนามดูก่อนนะว่าแตกไม่แตกนะครับนะครับถ้าไม่แตกก็ให้ชกต่อนะฮะ ไม่แตกนะครับคู่นี้ เป็นการปะทะคารมกันฮะระหว่าง สีแดงกับสีม่วงครับ
แต่วันนี้ครับแต่วันนี้ยังออกชุดลูกนี้
กลับมานี้ โอ้ยหมายเลขห้าในบอลแล้ว
ไอเอ็นไอเอ็นร้องต่อร้องต่อแล้วชุดยังไงยัง
โอ้โห มี slow motion ด้วย หมายเลขเก้าแล้วให้หมายเลขสิบเอ็ด สิบเอ็ด ขอตรงนี้สิบเอ็ดบอกขอ มีการนับเสียงดังๆเลยหนึ่งสองนะฮะ หมายเลขห้ามาตรงนี้ปล่อยให้ตกออกไปเลยนะฮะ มีแอบนับด้วยแอบหนึ่งสองนะฮะ ตรงนี้ไงดีตรงนี้ไงดีครับสองคะแนน โอ้โหมีร้องโอ้โหด้วยแล้วก็
โอ้โหหมุนไปแล้ว ภาพเร็วขอภาพสโลว์ครับเมื่อกี้เร็วมาก
แต้มนี่สูสีกันนะฮะเจ็ดต่อหนึ่งนะครับเป็นคู่ชิง ตรงนี้ยังไงครับแม่ขโมยเก่งจริงๆครับคนนี้นะฮะ แล้วก็โอ้โห เบอร์สิบเอ็ดอีกแล้วนะฮะ
ตอนยิงมียิงยิงฟันให้ผู้ชม
นะ
วิงวิงครับ
นะทำฟาวล์ขณะขึ้นชูตด้วยนะฮะตอนนี้ หมายเลขสิบเอ็ดรู้สึกจะฟาวล์ สองครั้ง นะฮะ ตรงนี้ครับไม่ได้นะฮะ
เหยียบเส้น
เหยียบเส้น แหมทีภาคอะภาคดีจริงนะฮะแต่ยิงเองครับยิงเหยียบเส้นนะน่าอายเหลือเกินนะครับ นะกับน้องชักโครกนะครับ
แม่ครับต้องบอกยังไง
โอ้แบตเตอรี่สามโค้งนี้โอ้ไม่นับนะฮะฟาวก่อนนะฮะเกือบ
ไม่ได้ครับ
ไม่นับนะฮะฟาวก่อน ขึ้นชูตนะครับ นะ ฟาวสกัดกั้นอย่างรุนแรงนะฮะ นะลูกนี้ก็บอกว่าน้องแบทเขาจะขึ้นเข่านะฮะขุนเข่าอะไรน้ำใจฮะฉายาเขาเมื่อก่อนนะครับ
พลิกลูกนี้ชุดโอ้โหลงไปครับ
แม่พลิกลงไปได้ครับลูกนี้
ตามมาแบบห่างๆอย่างห่วง
ลูกนี้แม่บอลออกครับนะฮะ เจ็ดต่อสองอยู่นะตอนนี้ใช่ไหมครับสกอร์นะฮะ ตรงนี้ครับหมายเลขหกได้บอลหก ให้ลูกนี้ยังไงครับ
บอกกิ้งครับโอ้โห
walking ครับแม่ เป็นอะไรที่น่าอายมากนะครับทำ walking นะในการแข่งขันบาสนะครับอายจริงๆ
ไม่นิ่งครับมัวแต่หาแย้กินครับลูก
โอ้
ยักไป
ไม่น่าเชื่อนะว่าจะทำ walking ได้นะฮะ โอ้ เป็นอะไรที่น่าอายนะครับ นะต่อไปนะเขาจะใส่ปี๊บเล่นแล้วนะฮะคุณหัว เดี๋ยวมันก็ walk อีกนะฮะไม่ต้องห่วงนะครับ <laughs> หมายเลขห้าครับยิงลูกนี้มาไม่ได้ rebound ได้เป็นได้เลยครับ
โอ้ย ยังไง
ลุก แปดต่อสองครับ หมายเลขเก้าได้บอลหมายเลขเก้าตรงนี้ยังไงแล้วก็ เบิ้ลบอลนะฮะ
บอลครับ จะชูดไม่ชูดครับ
ติดลำไทยมาถ้าได้ยินเสียงเพลงอย่างนี้ครับนะกำลังจะย่อยุบลำนะครับนะลืมลืมตัวนะฮะ กำลังจะลำนะครับ นะบทเพลงก็เล้าใจเราเหลือเกินนะฮะบทเพลงเล้าใจมากนะฮะในการแข่งขันบาสครั้งนี้ นะคู่ต่อไปนะจะเพลงนะฮะที่มาดูลูกหลานท่านเล่นนะฮะช่วยกันสนับสนุนเยอะๆนะครับนะแล้วช่วงนี้เราก็ประธานชมรมเรานะฮะก็ได้ นะมีการสอนบาสเกตบอลให้น้องๆด้วยที่โรงเรียนชายนะครับตอนเย็นๆนะใครสนใจอยากให้บุตรหลานของท่านนะครับ ฝึกปรือนะฝีมือนะครับในการเล่นบาสเกตบอลนะก็สามารถนะครับ นำไปนะฮะฝากลูกหลานท่านนะครับซ้อมได้นะครับนะหมายเลขเก้าทำฟาวล์นะครับ นะฝากด้วยนะครับผู้ปกครองท่านใดสนใจนะฮะหรือว่า ไม่จำเป็นต้องเล่นเป็นนะครับอยากให้ลูกเล่นเป็นมาฝึกนะครับนะฮะเล่นไม่เป็นเลยก็สามารถมาฝึกมาเล่นกันได้นะครับเราจะทำให้เป็นนะแล้วนะ โอ้โห นะท่านใดครับ
ก็หลังจากจบ